สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเหล็กของค่าย Majorete นะครับ ตัวนี้เป็นlamborghini Sian นะครับ Sian S F FKP 37 นะครับ โอเคมาดูด้านใต้นะครับ จะมีเขียนว่า Majorete นะครับชัดเจนแล้วก็ผลิตในประเทศไทยนะครับสเกล1:66 นะครับอยู่ตรงนี้ มีชื่อรุ่นว่าตรงนี้เลย Lamborghini Sian FKP 37 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นล้อยางนะครับผมล้อยาง รถลายล้อนะครับอย่างนี้เลย มาดูด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็น รู้สึกว่าจะเป็น hypercar hybrid รุ่นแรกของLamborghini นะครับ ที่เป็นไฮบริด โอเคมาดูข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะมีโลโก้ ของ Lamborghini นะครับ โลโก้ของ Lamborghini อยู่ตรงนี้ ก็ข้างหน้าก็จะ วาดลวดลายนะครับไฟหน้ามาให้เป็นแฉกอย่างนี้นะครับเป็นเหลี่ยม ข้างหน้า ดีเทลข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นก้านปัดน้ำฝนด้วยนะครับที่ตรงกระจกนะครับผม ลายล้อนะครับอย่างนี้เลย ด้านบนนะครับตัวนี้มีกระจกมองข้างให้ด้วยนะครับผม ด้านข้าง ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะแต้มไฟท้าย3ดวงนะครับอย่างนี้เลยสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีท่อ2รูนะครับตรงนี้ ตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงปีกนะครับตรงสปอยเลอร์จะเขียนว่า63นะครับ63ตัวนี้สามารถเปิดประตูได้นะครับ เปิดประตูได้อย่างนี้เลย ฝั่งนี้ด้วย โอเคเท่เลยครับอย่างนี้ แล้วก็สามารถเปิดประตูห้องเครื่องได้นะครับ อย่างนี้เลย นี่ ห้องเครื่องนะครับ จะเป็นลายสีเขียวขี้ม้านะครับตัวนี้ สวยนะครับสวยเลย มาดูด้านในนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับ Yang Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ